โอเคครับผมสวัสดีนะครั บนะ
กลับ กลับไปเลย
เฮ้ย โอเคครับไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากมายเพราะว่าดูจากข้างหลังเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปไหนกัน แจกผ้าห่มครับ
เย้ผ้าห่มบ้านเองก็จะไม่ค่อยมีนะ
วันนี้เอาน้องสาวมาด้วย
เปิดตัวน้องสาวหน่อยค่ะ
เราจะไปไหนครับวันนี้นรมน
ภูชี้ฟ้า
โอ้ตอนนี้รถติดมาก
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเราก่อนที่จะไปภูชี้ฟ้าเราจะแวะวัด ที่เราอยากไปอ่ะ
ที่อยากไปตัวเองไม่รู้
ว่าเร็ว วัดห้วยปากกั้ง แล้วก็วัดมรกตทยานเราจะพาไปตอนนี้เราจะไปวัดก่อนแล้วช่วงเย็นเราจะขึ้นภูชี้ฟ้ากันแบบไม่ได้นัดหมายเพราะว่าเตรียมผ้าห่มมาแล้ว โอเค เดี๋ยวนี้เราขอเวลาขับรถประมาณ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะสองโมงขึ้นภูประมาณสี่โมง
ห้าแตก
โอเค
อีกสองชั่วโมงเหรอ
ใช่สองชั่วโมง
เราไปวัดสองชั่วโมงใช่ปะ
ใช่
โอเค อีกสองชั่วโมง
และช่วงเวลาก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับ
อ่ะแล้วตอนไปวัดเราเราจะถ่ายไหม
เราจะถ่ายเป็นภาพแบบนี้ภาพขึ้นช้า
ตึง ปากปากอยู่ค่ะ
ก่อนที่เราจะปิดกล้องกันเราจะมาฟังมุกของคุณนุภัทรณีหนึ่งมุกครับผม จัดมา
เธอเธอไม่ได้เตรียมเขาก่อนอะ เขาไม่มี
โอเค เดี๋ยวเดินทางไปวัดกันเลยครับผมบ๊ายบาย
bye bye see you
อะไรที่เราบอกเขาอะ
อ่ะฮะ see you soon เหรอ
See you See you soon เราจะไปพรุ่งนี้เจอกันสวนสัตว์
<laughs>
มันแปลว่าอะไร See you soon อะ
เหนื่อยจัง
ไม่ว่าแปลว่าอะไร See you soon อะ
เจอกันแบบเร็วๆนี้
อ๋อเข้าใจเจอกันสวนสัตว์
พี่เจพี่เจบอกว่าคิดว่าจะไปสวนสัตว์เพราะว่า see you soon ไปเจอกันที่สวนสัตว์พี่เจบอก
มัน See you soon ใช่ปะ
Heard them say our best days pass us by.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
เรา <laughs>
อันนี้คืออะไร
มาทำดิ โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เราอยู่ตีนดอยเราจะขึ้นไปบนภูชี้ฟ้ากันเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราหาซื้อหมูซื้อไก่ซื้อ
ไก่ทำท่าไก่ด้วย
ซื้อ
หมูทำท่าหมู
หมู ซื้อไก่
ไก่
ไปต่อครับ ซื้อหมูซื้อ ซื้อหมู
ซื้อไก่ไปทำอะไร
ซื้อไก่ ซื้อเนื้อ
ไข่
เราจะไปย่างกันข้างบน เราจะซื้อเบียร์ไปกินที่เราขาดไม่ได้ครับผม และ
และเรา ก็ ไปซื้ออาหาร
ไปกัน
ไปซื้ออาหารตามสั่งกินดีกว่า
รถจะพังแล้ว
ของอะตกไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่บนภูชี้ฟ้าแล้ว และเราอยู่ข้างล่างนะ
ทำไมต้องกระซิบด้วย
เออ นั่นแหละ
<chuckles>
คือตอนนี้เราอยู่กันที่ภูชี้ฟ้านะครับ อยู่ข้างบนแล้ว แต่ว่าเราอยู่กันเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถึงข้างบนเรียกว่าอะไร
อืม ก็ยังไม่ถึง
อยู่กันตรงจุดกลางเต็นท์ที่ข้างล่าง เรานอนพักกันที่นี่ คือเราหายไปเพราะว่าเราก่อไฟก่อกลางเต็นท์ย่างหมูกันอยู่ เธอชมหมูหน่อย เธอชมหมูเราหน่อย
หมูขาวอวบ น่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
จะได้กินไหมเนี่ย เธอเลือกชมหมูหน่อย
นี่หมูเรา เห็นไหม โอ๊ย เมื่อกี้ขาวอวบอยู่นะ
นี่
ตอนนี้สงสัยจะโดนแดดเยอะไปหน่อย
เธอดูหน้าสาวหน่อย
อันนี้นะคะ
สวยๆบนดอยค่ะ
<chuckles> อันนี้คือเราพบเจอสาวสวยบนดอยแล้วก็เลยชวนมาด้วย เขาก็มานะคะ เพราะว่าเรา เราเอาหมูมาล่อ
<laughs> เตรียมหมูกับขนมไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายในเต็นท์อีกทีตอนเราจะนอนยังไง วันนี้เราจะเจอกันตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า เราจะไปดูแสงแรกกันของวันที่
ตื่นสักสิบโมง
ยี่
สามสิบ
สามสิบ โอเค สามสิบ เดี๋ยวสามสิบไปไปเค้าดาวต่อ โอเคครับ มีคนบอกให้รีวิวไก่ อ่ะโชว์รีวิวไก่หน่อย
อันนี้ไก่เราแบบทำเองเลยนะทุกคน
ไหน ไก่อะไรอ่ะ
ทุกคนเห็นทุกคนจะไก่ทรงเครื่อง
ไหน อุ้ย ซื้อที่ไหนมา
เออ ดู ดูนะ ดูนะ เห็นไหม <laughs> นี่ อันนี้เป็นน่องไก่
มาทั้งน่องอะ
พอใจยัง
โอเค โอเคละ
แค่นี้แหละครับนอนต่อ
กินให้ดูด้วย ไหนเราไปคนไหน
ไม่เห็นหน้าเลยวะ
มืด
ขอดูหน้าหน่อย โอเค นี่ไม่ได้ทาแป้งเหรอ
ฮะ
วันนี้ไม่ได้ทาแป้งเหรอ
ไม่ทาหรอก
หน้าดำเลย อีกยาวไกล
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ภูชีดาอ๋อไม่ใช่ ภูชี้ฟ้า
รู้สึกว่าเป็นมาทางบ้านนะ อาการนะ
ถ่ายแล้วย้ายถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ถ่ายลองถ่ายตั้งดูดิ ถ้าตั้งมันไม่
อืมผมสลวยสวยมาก
เออเขาตั้งเหนื่อยอ่ะไม่เราเราขึ้นดอยแรกแล้วก็เราก็ลง ทำมือทำไม้อะไรไหม
เดินไปคนเดียวเนี่ย
Every time we say goodbye,
ขึ้นเร็วกว่าที่เราคิด แป๊บเดียวครึ่งดวง
they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. But then you don't. That's how it goes. That's how it goes. Don't wanna know. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by.
เน่ ชนะแล้วเนยเร็วๆเดี๋ยวพี่ให้ตังค์ โป๊ะ
อาแค่ละมาฟะ
ถ่ายขอถ่ายรูปกับน้องเนาะ
ลงแล้วครับ มากันสองคน ใครไม่รู้ ช่วยลง โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับน้องๆ
อันนี้อะไรอ่ะ
เออทริปนี้มันอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่าขึ้นดอยผู้หญิงมาเยอะครับผมวิ่งขึ้นไปแบบเร็วมากผม
ฟะ เธอได้กิน
คล้ายๆ The Flash นะครับผมคือ เหี้ยอะไรเนี่ย ผมวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งวิ่งวิ่งโจโจโจรับเอกรับเอกโจโจโจนี่แหละครับที่ผมไม่อยากถ่ายเพราะว่าถ้าผมอยู่ข้างล่างผมจะบ้าให้เต็มที่แต่ถ้าผมอยู่ข้างบนในคนมันเยอะทุกคนผมตั้งแต่ที่อย่างที่เห็นนะครับคือผมต้องแอบไปถ่ายคนเดียวครับคือพวกผู้หญิงเขาก็แบบ แบบยังไงอะหน่อมแนมนะครับเดินไม่ไหวแบบโอ้ไม่มีแรง
ร้อนเหนื่อยอะครับหอบเสื้อหอนคือผมวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบ เยอะมากเลยครับทุก
คนโอเคครับก็นั่นแหละ <sighs> อะไรวะ
ยังไงกับคลิปเมื่อกี้คะ
โออาแค่ละมาฟะ
อ๋อโอเค อยากกลับขึ้นไปแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
เหรอ
พูดถ้าเงินไปได้ตังค์หลายร้อยเลยอะ
เออเพราะในเต้นผิวมาก
ทำไปทำอะไร
ไปเต้น
ทำไงเต้นไง <laughs> เธอก็อยากเห็นเธอเต้นแล้ว อะไรอ่ะ
โผล่มาเนาะ
คือจะบอกอะไรกับคลิปนี้เพราะว่าเรามาตั้งแต่ตอนเย็นใช่ปะ เราก็ไม่ได้ถ่ายถึงเราก็ไม่ได้ถ่าย กินข้าวเราก็ไม่ถ่ายนอนเราก็ไม่ได้ถ่ายขึ้นดอยเราก็ไม่ได้ถ่าย ข้างบนเราก็ไม่ได้ถ่าย
หมายถึงว่าถ่ายนี่คือ
ไม่ได้ถ่ายพูดบรรยายอะไรเลย
อ๋อนึกว่าถ่าย
ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้ว
ถ่ายห้องน้ำ ก็เห็นเธอถ่ายตลอดเลยไม่ใช่เหรอ
ถ่ายแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรถ่ายวิวเฉยๆอะแล้วมันจะมันจะมันจะได้ลงในคลิปเนี่ย
อ๋อ
อืม
ฮะ
มันจะได้ลงในคลิปเนี่ย
<chuckles> ทำไมอ่ะ
มันมันมันจะลงยังไงอะ มันจะเป็นคลิปแนวไหน
คลิปเนี้ยเหรอ
เพราะว่า ใช่เพราะเราถ่ายตอนเปิดรายการ
อ่ะฮะ
เราก็แค่ถ่ายวิวแล้วก็มาถ่ายตอนนี้กำลังถ่ายรอบที่สอง
ก็นี่ไงรีวิวผัดกะเพราที่เธอชอบ
ขึ้นมาถ่ายวิวผัดกะเพราภูชี้ฟ้าแล้วก็ลงคลิปจะเป็นแค่ว่าขึ้นมากินผัดกะเพราภูชี้ฟ้านอนหนึ่งคืนแล้วก็ลงไปเลย
ใช่ อ่าฮะ ใช่
โอเคครับ ตามคอนเทนต์
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปผัดกะเพราให้ดูนะคะ
แล้วก็ลงไปเลย
อ่า โอเคปะ
ถ่ายตอนลง